เมื่อนายกไม่แจก 2,000 บาทแล้ว แจกใหม่รับเงินคืน 3,000 บาท คือเงินคืนอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ มารับชมรับฟังข่าวสารสาระความรู้ดีๆกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 10 มีนาคมนะครับเป็นข่าวใหม่ล่าสุดเลยนะครับในเรื่องของการแจกเงินแบบใหม่นะครับในรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับจะได้รับเงินคืนค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถึง 3,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งได้มากกว่า 2,000 บาทที่จะได้ในนโยบายเก่าอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาพ่อพี่แม่ป้าเนี่ยไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการรับเงินคืนค่าประกันมิเตอร์ตรงนี้นะครับได้ข่าวมาว่าถ้ามีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ้นเดือนมีนาคมรับเงินได้เลยนะครับ ในข่าวนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์สนุก .com นะครับในหัวข้อข่าวที่ว่าลุ้นเคาะแพ็กเกจพลังงานวงเงิน 45,000 ล้านบาท ลดค่าไฟฟ้า 3 เดือนคืนเงินประกันมิเตอร์ให้อีกด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงเรื่องการแจกเงินว่า ยกเลิกการแจกเงินคนละ 2,000 บาทไปก่อนนะครับ จะยังไม่มีการจ่ายนะครับเบื้องต้นมีมาตรการคืนเงินประกันค่ามิเตอร์ไฟฟ้าประมาณ 3,000 บาทต่อครัวเรือนซึ่งมากกว่า 2,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับและจะเปลี่ยนมาเป็นการแจกเงินคืนค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้า 3,000 บาทแทน หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าในเรื่องของรายละเอียดการคืนเงินค่ามิเตอร์ไฟฟ้านั้นจะต้องทำอย่างไรใครได้บ้างแล้วจะให้เงินเนี่ยอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้กับผมนายเอกนะครับ กับสมาชิกของช่องนายเอกทุกท่านนะครับที่ติดตามกันเป็นอย่างดีนะครับจะมาไล่เลียงให้คุณเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆเลยนะครับดังต่อไปนี้นะครับแหล่งข่าวนะครับจากการไฟฟ้านครหลวงนะครับได้เปิดเผยมาว่าสำหรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าที่จะคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กหลายท่านที่เคยยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้าก็จะรู้จักกันในชื่อของค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับเรียกว่าค่าธรรมเนียมเงินประกันการใช้ไฟฟ้าโดยที่ไปที่มาของเงินประกันการใช้ไฟฟ้านั้นนะครับแหล่งข่าวจากการไฟฟ้านครหลวงได้อธิบายให้ความเข้าใจไว้ง่ายๆว่า ครั้งแรกที่คุณขอยื่นใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้าจะเรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้าซึ่งคุณจะได้เงินคืนก็ต่อเมื่อ คุณเดินทางไปทำการยกเลิกการใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือเขาเก็บเงินประกันเราไปถ้าเรายกเลิกมิเตอร์เมื่อไหร่เราจะได้เงินตรงนี้คืนแต่ มาถึงตรงนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็เล็งเห็นนะครับในความเดือดร้อนของพ่อพี่แม่ป้าประชาชนทุกคนนะครับก็เป็นเหตุผลเนี่ยนะครับในเรื่องของการคืนเงินค่าประกันไฟฟ้าตรงนี้ให้กับประชาชนโดยประชาชนก็ยังสามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างเดิมนะครับเนื่องจากค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บเงินล่วงหน้านี้นะครับเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้าโดยแหล่งข่าวจากการไฟฟ้านครหลวงนะก็ยกตัวอย่างนะครับว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเก็บนะครับเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะครับให้เห็นภาพเลยนะครับว่าบ้านของนายก ไม่ยอมจ่ายค่าไฟ ทางการไฟฟ้าก็จะยึดเงินประกันการใช้ไฟฟ้าของนายก ที่เคยจ่ายไว้กลับเข้ารัฐนั่นเองนะครับและก็บ้านนายก ก็จะโดนตัดไฟนั่นเองนะครับ ตรงนี้น่าจะเข้าใจกันง่ายๆแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยนายเอกจะมีรายละเอียดนะครับในการรับเงินคืนต่างๆนะครับหลังจากนี้นะครับให้มาดูก่อนนะครับว่า มาตรการที่ท่านนายกนะครับเริ่มที่จะให้มีการอนุมัติ 4 มาตรการนะครับเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีมาตรการอย่างไรบ้างนะครับแจกด้วยนะครับคืนด้วยแล้วก็มีการลดค่าไฟฟ้าด้วยนะครับมาตรการที่1นะครับก็คือการคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทครัวเรือนและกิจการขนาดเล็กจำนวน 5 ล้านราย วงเงิน 30,000 ล้านบาทโดยให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้า นครหลวงไปกำหนดวิธีการคืนเงินอีกครั้ง ว่าจะออกมาในรูปแบบใดทั้งการหักเป็นเงินค่าไฟฟ้าหรือการคืนเป็นเงินสดนะครับตรงนี้จะต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะคืนเป็นการเหมือนว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับเขาก็จะหักเงินไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบจำนวนนะครับหรือคืนเป็นเงินสดนะครับซึ่งจะเริ่มทยอยคืนได้ในรอบบิลเดือนมีนาคมนะครับก็คือเดือนนี้นั่นเองสิ้นเดือนนี้นะครับลุ้นกันได้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะได้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าหรือคืนเงินสด นะครับนายเอกขอรับไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องตรงนี้นะครับมาตรการแรกนะครับมาตรการที่2นะครับเป็นการช่วยนะครับลดค่าไฟฟ้านะครับเป็นระยะเวลา3เดือนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับไปถึงเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งปัจจุบันค่าไฟเฉลี่ยก็อยู่ที่64บาทต่อหน่วยนะครับก็จะลดลงให้เหลือ 2.5 บาทต่อหน่วยนะครับโดยใช้วงเงินราว 10,000 ล้านบาทหรือราว 23.2 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะครับช่วงเมษาใช้ไฟกันมากมายจริงๆครับพี่น้องครับ มาตรการถัดไปนะครับมาตรการที่3นะครับเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยกิจการขนาดเล็กและโรงแรมสามารถขยายเวลาชำระค่าไฟฟ้าเดือนเมษาเดือนพฤษภายืดให้เป็นระยะเวลา6เดือนโดยคาดว่าช่วงดังกล่าวเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวยังคงน้อยอยู่หลังจากได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 นะครับจนส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและประชาชนกลุ่มนี้นะครับตรงนี้นะครับมาตรการนี้ก็คือ เมื่อมีการเรียกเก็บค่าไฟมาแล้วก็มีการยืดระยะการจ่ายนะครับจ่ายช้าได้ไม่เป็นไรนะครับสำหรับมาตรการที่3นี้นะครับ มาตรการสุดท้ายนะครับมาตรการที่4นะครับใช้เงินจากกองทุนพัฒนาพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าวงเงิน 4,000 ล้านบาทนำมาสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเช่นการขุดบ่อบาดาลการแก้ปัญหาภัยแล้งเป็นต้นนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีการเข้าคณะรัฐมนตรีในวันที่10มีนาคมนี้นะครับจากที่คลิปนี้ออกไปนะครับน่าจะมีการอนุมัติออกมาแล้วในช่วงบ่ายของวันที่10มีนาคมนั่นเองนะครับตอนนี้ก็กำลังประชุมครม.กันอย่างแข็งขันนะครับตรงนี้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับนายเอกก็ขอเอาใจช่วยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ ไม่ได้รับแจกเงิน 2,000 บาทนะครับหรือ 1,000 บาทจำนวน 2 เดือนตรงนี้ก็จะมาได้รับเงินคืนค่าประกันมิเตอร์ถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับครอบครัวสำหรับครัวเรือนที่มีการใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับตรงนี้ก็น่าจะทำให้กระจ่างชัดนะครับว่ารัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งนะครับผู้ที่มีรายได้น้อยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ที่ต้องการกำลังใช้เงินอยู่ในช่วงนี้นะครับสำหรับเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับโรคระบาดอย่างนี้นะครับก็ฝากพ่อพี่แม่ป้าที่เป็นสมาชิกของช่องนายเอกนะครับ อย่านะครับออกไปนะครับแพร่เชื้อหรืออย่าออกไปรับเชื้อโรคเข้ามาเข้าตัวเองนะครับขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านเลยนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ ก็ต้องขอจบการรายงานข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนายเอกหาข้อมูลดีๆมาฝากกับทุกท่านแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ